สวัสดีครับผม เสาร์แล้วครับผม ยามกับหนูครับโอ้กู้ครับกู้บ่แม่นยาม <laughs> เฮ้เมื่อคืนยามไปแล้ว หมานกันนะฮะทั้งสองคนหมานดีสองอัน <laughs> ตอนเช้าว่าไงฮะ หึ
ฮะ
ทำไมคิดหนักตอนเช้าว่าไง
โอ้ยยังคิดไม่ออกเลย
<laughs> ยังคิดไม่ออกอือ
ไม่ ว่าจะคิดจะเอากี่ตัว
โอ้จะเอากี่ตัว
นั่นเลย
เอ๊ะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าใครจะได้กี่ตัว
อ่า แม่นแล้ว
ใครจะหมานว่ากันนะฮะ โอ้ บรรยากาศฝนสิตกครับผมถึงหนาวถึงลมนะฮะ ครับผม ไปลุ้นกันครับผม ว่าเช้านี่สิหมานบ่ครับ เมื่อคืนกับดีดคนละอันครับแต่ยังไม่หมานเลยนะฮะ ลุยเลยนะฮะเข้าเลยต่อให้ก่อน ตาฤาษีอยู่ฟังฝุ่นครับผม หมุดป่าอ้อยต่อครับ ลุ้นกันครับผมยามเช้าว่าสิหมานบ่ครับ โอ้ หารูเข้าก่อนนะฮะ ป่าอ้อยแต่เช้าแล้วครับมื้อนี้ เบิ่งกลับดีๆครับผม ย่านลืมคือกันละฮะ หลังแรก อู้ อู้ ดีดครับหนูน้อย หลังแรกติดหนูซิ่งครับผม หลังที่สอง ยังบ่ดีดครับ โอ้ทำไมมันเงียบกริบอย่างนี้ ผ่านไปแล้วครับผมสองหลัง หลังที่สามครับยังบ่ดีดคือเก่าครับผม มันมีหนูอยู่บ่ ทำไมมันไม่ทำงานเลยวันนี้ หลังแรกก็ ติดหนูซิ่งครับผม ห้อยหนูกัดนะครับ หนูกัดเมื่อคืนครับผม อู้ ลาดได้จังไรครับเบิ่งครับว่ามันสิดีดบ่ครับ บ่ดีดครับผมหนูบ่แลนมาพี่ครับ นี่ครับ อู้ น่าเสียดายครับใส่นั่นหนูแลนมานี่ครับผม เบิ่งขี่หนูนะครับอู้มีแต่ก้อนใหญ่ๆเลยครับ อู้ผิดพลาดอย่างแห้งเลยครับ โอ้ใส่อีกหม่อง หนูแลนอีกหม่องครับ หลุ่นกันต่อครับผม เอา อย่างคือเก่าครับ เอา บ่เฮ็ดงานเลยครับ หลายหลังแล้วครับผม มันสิมีให้จักหลังแล้วครับ มันต้องมีนะฮะ หล่นกันต่อครับผม โอ้มองนี่ก็บดีดครับผม มองเมื่อคืนครับเมื่อคืนดีดครับมองนี่ ยังอยู่คือเก่าเลย โอ้ตายตายครับผม ไม่มีอะไรกระเตื้องเลยนะฮะ ไปลุ้นกันต่อครับผม กลับอยู่ทางใดเนาะบัดนี้ ฮะกลับ หลงทางนะฮะ ไปทางไหนต่อ โอ้พอแล้วครับผม พอแต่กลับนะฮะเฮ้ วู้ ทั้งกลับทั้งเหยื่อยังสบายดีเหมือนเดิม ไม่มีอะไรมันเลยนะฮะวันนี้ ใส่เหยื่อมันครับผม ใส่ เหยื่อมันกับเหยื่อหอยเชอรี่ครับช่วงนี้กำลังมันอยู่ครับผม เชอรี่ ใส่ข้างหลังครับผม หลังๆนะฮะ โอ้ยังอยู่คือเก่าครับ พอห้อยหนูกินอ้อยเมื่อคืนครับ ขี่ไว้พร้อม สองมองแล้วครับ พลาดไปสองมองแล้วครับใส่มองคิด กินข้างๆกลับเลยครับ โอ้ น่าเสียดายครับ กลับยังบดีดจักอันเลย โอ้มือนี้สิมานบ่ มีแต่ห้อยหนูซิ่งครับผม บ่มีตัวใหญ่เลยครับ โอ้มือนี้ มันเป็นยังไง ห้อยหนูกัดต้นอ้อยครับ ฝั่งนี้ก็บอแลนคือกันครับผม มีแต่หนูซิ่งครับ โอ้มากินเข่าหมดเลยครับ ยังบ่หมานจักโตเลยครับผม มันจะหมานให้จักโตในบ่ ปีนี้หาหนูยากอีหลีครับผม โอ้ ใส่หม่องใดก็มิดครับ ไม่รู้จะไปทางไหนแล้วนะฮะ เกือบสุดแล้วครับยังบ่พอจักโตเลยครับผม โอ้ สิเทไข่จักโตในบ่ วันนี้มันเป็นยังไงอุ้ยกลับอยู่ไหน กลับอยู่ไหนฮะ กลับอยู่ไหน โอ้อยู่ทางนี้ โอ้ ยังสบายดีเหมือนเดิมนะฮะ ไม่มีอะไรไปรบกวนมันเลย ลังได้ดีดหนูซิ่ง ตัวเดียวครับ โอ้ ใหญ่ใครในหนูซิ่งพร้อม อืม นี่ก็บดีดครับ โอ้ห้อยกัดอ่อยใหม่ๆแล้วครับ หนูไม่ยอมออกเลยนะฮะ โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน เอ้ยจอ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  ของมันแรงจริง เหลือหลังสุดท้ายแล้วครับ <laughs> มันสิมานให้ในบอ เออ มาในเด้อ ยังคือเก่าครับผม จะเอายังไงดี มันจะกินอะไรนะฮะ เหยื่อหอยก็บ่กิน เหยื่อไอ้ มันก็บ่กิน มันจะกินอะไร โอ้แต่เขาที่หยอดกินหมดแล้วครับมันบ่ดีดครับผม น่าจะเป็นหนูน้อยแล้วครับผม น่าจะเป็นหนูซิงนะฮะหนูบริสุทธิ์ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยวันนี้ครับผม ไปหล่นของตาฤาษีครับว่าจะหมานให้จักโตในบ่ ว่าที่มีไผเฮ็ดแต้มใดในบ่ครับ วันนี้ พลาดไปแล้วนะฮะ บ่ได้จักโตเลยครับผม โอ้ น่าเสียดายครับ เสาแล้วครับนกก็ กำลังบินออกจากรังนะฮะ ครับ ไปหาเบิ่งของตาฤาษีครับ ว่าสิหมานให้แน่จักโตบ่ครับ มันต้องมีสักแต้มต้องมีสักคนที่จะได้นะฮะ โอ้ มื้อนี้ยามสองรอบครับ บ่ได้จักโต เหนื่อยใจเหลือเกิน ลมหนาวครับผม บรรยากาศยามเช้า คือฝนสิตกครับ ตาฤาษียังบ่ทันออกมาครับผม ถ้าลุ้นกันครับ ว่าตาฤาษีจะหมานให้หรือเปล่านะฮะ ออกมาแล้วครับ ออกมาแบบอารมณ์ดีเลยครับฟ้อนออกมานำนะฮะ <laughs> ที่หัวเราะนี้ไม่ใช่หัวเราะอะไรนะ <laughs> เงียบกริบ
มันไม่เงียบดอก
มันไม่เงียบ
เพราะวันพระเลยไม่เอา
โอ้โห ลืมไปว่าวันนี้วันพระ
เออ ก็เลยไม่เอาสักตัวเลย
ไม่เอาสักตัว
ดีแล้วดีแล้ว
<laughs> วู้บอกพอยังเลยครับ ดีดกับบดีดครับ
บ้านมัน
ไม่บานเลย <laughs> มาบานมานได้ไง
ตาย ตายแล้ว
ไหนดูสิ
ไหมมี
ไม่มี โอ
เออ
้
สบายก็บอกว่าวันพระ
วันพระปล่อยไปก่อน
นี่เนาะ
ครับตาฤาษีบอกว่าวันพระครับผม
เออวันพระก็เลยไม่อนุโลมให้วันนี้
<laughs> วันนี้เลยไม่กินนูนะฮะ
อื
<laughs> ปล่อยมันไปก่อนครับผม
ม
วู้เหนื่อยใจเหลือเกิน ครับบอมานครับมื้อนี้เมื่อวานจัดไปหกโตแล้วครับตาฤาษี <laughs> วันนี้ปล่อยไปก่อนนะครับ
ไม่รู้ไม่รู้ว่าวันพระก็เลย เลยออกมานะ
โอ้เลยออกมาบ่
เอาเอาอาหารมาให้มันกิน
<laughs> คนใจบุญเอาอาหารมาให้กิน <laughs> ครับ
<laughs>
ฝากกดไลค์กดติดตามทีมงานน้องใหม่ในเด้อครับผม
อืมน้องน้อง
มื้อนี้สวัสดีครับผม
น้องเก้าน้องเก้า
น้องเก้าบ่เฮ
อืม
้
ไม่